สวัสดีครับอยู่กับเรา Sax เรื่องกินเช้านี้นะครับวันนี้เราจัดของดีของสดให้เพื่อนๆอีกสักหนึ่งคันนะครับเป็น Ducati Diavel Dark นะครับปี 2014 วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสด ความใหม่สภาพคุยกันเรื่องสภาพนะครับว่า Ducati Diavel เรามี 6 คันตอนนี้ถ้าใครไม่ชอบคันนี้ก็ยังมีคันอื่นอีกมากมายนะครับเมื่อเป็นตัว Performance ตัว Carbon White ตัว Carbon Red ตอนนี้เรามี Ducati ทั้งหมด 7 คันแต่วันนี้เรามานำเสนอคันนี้เพราะว่าคันนี้เป็นคันที่ไมล์น้อยที่สุด นะครับแล้วก็สภาพถูกที่สุดนะครับก็เลยจัดให้เพื่อนๆสายชอบราคาถูกแต่รถสภาพสดนะครับสำหรับคันนี้เป็น Diavel Ducati Dark นะครับปี 2014 นะครับ สภาพก็เดิมๆนะไม่มีอะไรมากนะครับแต่บอกเลยว่าคันนี้งานเนียนมากขี่ดีนะครับ ไม่มีล้มมีชนอะไรเลยครับ ยางไม่ไหม้นะครับกันดีดกันโคลนยังอยู่นี้เลยครับนี่ครับสภาพเบาะสภาพถังนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนตู้ครับถ่ายให้ดูนะครับ ท่อเดิมนะครับ แล้วก็มีกันล้มกลางนะครับนี่กันล้มกลาง กันล้มหน้านะครับครบเลยนะและกันล้มหลังก็มีนะมาทางนี้ตู้ดูกันล้มหลัง นี่ มีสเตอร์ครับเยอะมากโซ่สเตอร์ไม่กิ๊บครับเพื่อนๆครับพักตรงพักเท้าเพื่อนดูสภาพเครื่องนะครับคันนี้บอกเลยสภาพดีมากนะครับ จะไม่ดีได้ไงครับเพราะว่าสภาพมัน ไมล์วิ่งแค่เพียงกิโลดูดี สภาพจะไม่ดีได้ไงนี่ ดูกิโลนี้ นี่ข้างล่างนี่ตู้ นี่ 7,100 กิโลตู้ว่าน้อยปะล่ะ
น้อยน้อย
น้อยมากนะแล้วฝาถังนี้ก็เป็นคาร์บอนนะ และที่สำคัญที่พี่ชอบเพราะอะไรบ้าง Ducati Diavel เนี่ยเป็นรถที่ขี่แรงนั่งง่ายทรงเตี้ยขี่สบายแต่เสียงเดียวหรือเปล่าเนี่ยลมมันจะโดนหน้าแต่คันนี้ใส่ชิวมาให้ เป็นไง ดูชิวหน้าเดี๋ยวผมนั่งให้ดูเพื่อน เป็นไง ลมไม่โดนหน้าเลย ขี่สบายแน่นอนนะเดี๋ยวผมลงวนๆเนี่ยในบ้านให้ดู ว่า ปล่อยขากระตุกเลยอะ รถสดมาก รอนี้นะ รู้ว่าเมื่อกี้ขี่เกียร์ในบ้านเนี่ย
สอง
สองอะไรเกียร์เดียว ซับสองไม่ได้ เกียร์เดียวเนี่ยรู้ว่าลากได้ประมาณ100เองเลยอะ120ที่มาเขาว่าเคยได้ยินปะที่ว่าแข่งกันอะโอ้มึงอะ พอให้เกียร์เดียวพอเงี้ย ไปแข่งกับเวฟอะเจอได้เกียร์เดียวพออย่าปะ
โคตรยาม
ที่เครื่อง1,200เนี่ยดู1,200อะ เกียร์เดียวจะวิ่งเท่าไหร่อะ เอางี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เพื่อนๆเลยกันนะสำหรับคันนี้นะครับราคา ปี14 Ducati Diavel Dark ปี14นะครับ 299,000 บาทครับ 299,000 บาท ถ้าคุณไม่ต่อราคาผมเลยแม้สักบาทเดียวผมจะแถมท่อแต่งให้หนึ่งคู่ นะมาไหม แถมท่อแต่งให้หนึ่งคู่นะ
ดีเลย
299,000 บาทสนใจโทร 089-911-4064 วันนี้พบกันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ